สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายยามบ่ายด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายยามบ่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา สวัสดีเข้ามา คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยว ขอดูเจ้าตัวเล็กแป๊บนึงนะครับ ตัวเล็กตื่น สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ Good afternoon. สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับพอดี หลายท่านอาจจะเข้ามาดูบ่อยแล้ว ตั้งแต่ช่วงเช้ามาที่ ขึ้นไลฟ์บ่อยๆ ดีต่อระบบ sound card นะครับ ต่อระบบ sound card ระบบเสียง ช่วงเช้าทั้งวันเลยต่อกว่าจะเข้าต่อกว่าจะใช้ได้ ตอนนี้น่าจะ ใช้ได้ปกติแล้วครับ ได้ยินไหมครับ ถ้าได้ยินก็พิมพ์คอมเมนต์มาให้ทีนะครับ พอดีทดสอบระบบเสียงระบบ sound card พอดีเจ้าตัวเล็กตื่น เลยยังไม่ได้มานั่งไลฟ์ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ Hello Good afternoon Good afternoon afternoon My son baby baby <laughs> ตัวของคุณและปัจจุบัน เพลงของชุมชนดูเพิ่มเติม ต้องดูเพิ่มเติม สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับ สวัสดีทั้งหกท่านนะครับ สวัสดี ผู้ชมทั้งหกท่านนะครับ สวัสดีทุก user เลยนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ Baby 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 หมุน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  หมุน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  นะครับ สวัสดีทั้ง9ท่านนะครับ เข้ามาแล้วทักทายพิมพ์คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดียามบ่ายครับผม ขอบคุณนะครับน่ารัก สวัสดีคุณน้องนะครับ พอดีไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับที่เข้าออกเข้าออก ช่วงเช้าต่อระบบ sound card นะครับต่อระบบ sound card แล้วก็ระบบเสียงเนี่ยระบบไมค์พวกเนี้ย เสียงมันไม่เข้านะครับมันเข้าเฉพาะในหูฟัง เวลาเราเปิดหูฟัง ต่อหูฟังมันเข้าเสียงมาเต็มอยู่ในหูฟังเนี่ยชัดแจ๋ว เดี๋ยวเปิดเป็น original เสียงมันชัดแจ๋วเลย นะครับ ถ้าเข้าหูฟัง แต่ในไลฟ์ ระบบไลฟ์ต่างๆมันไม่เข้านะครับ ทุกช่องทางเลยทำตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วยังไงก็ไม่ได้ยิน เพิ่งจะมาได้เมื่อสักครู่นี้ครับ พอดีก็กำลังขึ้นไลฟ์พอดีเจ้าตัวเล็กตื่นพอดี เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อัปปอ <laughs> พ่อครับออกัสได้ยินนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุก user นะครับ สวัสดีทักทายยามบ่ายตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย บ่ายโมง50 นาทีครับ สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ ทานข้าวกันหรือยังครับบ่ายโมงจะบ่ายสองละ ดูเขานั่งเขาเกาะนั่งแบบนี้ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่ไปทำงาน อันนี้จ่องจ้องปุ๊บ ยาย่าไม่อยู่ เห็นไหมยาย่าไม่อยู่ แมงวัน มันมาตรงนี้ครับ พอไม้ช็อตที่ตีมามันไปเห็นไหม พ่อมันให้เขา มันเยอะมันเยอะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับใครยังอยู่บ้างขอเสียงทักทายกันหน่อยนะครับ สวัสดีทั้ง7 user นะครับยังมีผู้รับชมอยู่7ท่าน ส่งเสียงทักทายพิมพ์ ข้อความ ส่งสติกเกอร์ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ได้รอบเลยนะ เงี้ยว ว้า <laughs> จะเปิดเพลงเข้ามา ในไลฟ์ก็ไม่ได้ ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์ก็ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ คลิปในไลฟ์สด ทดลองโดนไปหลายคลิปละช่วงทดลองระบบ sound card ลงไหม ลงปะ ลง อย่าดึงนะ เดี๋ยวมันหล่นใส่หัวนะ เดี๋ยวมันหล่นใส่หัวนะ บัง บังบังเอาไปทางไหนลูกไปทางไหน เตะบอลเลย โอ้โห โอ้โหเตะบอลเลย สวัสดีทั้ง6 user ครับ ปึ้ง ตกนะลูกตกนะ ครับนาฬิกา นาฬิกาลงมาลงมา เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวล้มใส่หัวไม่เอา ทำแล้วครับ ซ่อมรถอ่ะ โอ้โหซ่อมรถนะ สวัสดีครับ สวัสดี ฮัลโหล สวัสดีครับ Good afternoon teacher สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม โอเค เดี๋ยวสักประมาณอีก4 นาที เดี๋ยวจะขออนุญาตลงแล้วนะครับ พอดีเข้ามาทดสอบระบบ sound card ระบบเสียงเฉยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ เข้าไปนะ เดี๋ยวหัวชนอีกนะ หัวชน โป๊กอีกนะ โป๊กอีกนะ เจ็บนะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดี ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ บ่าย 2แล้วล่ะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับ สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีทุก user นะครับ ครับ เสียงเจ้าตัวน้อยอยู่ใกล้ๆ อยู่ข้างๆเนี่ยครับ ตัวป่วนครับ ได้ ใช่หัว ยังมีใครรับชมกันอยู่บ้างไหมเอ่ยทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ สวัสดีครับ โอเค โอเค ฮัลโหล แมงวัน อืม ไม่ เอออย่าดึง โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคน